สวัสดีค่ะ น้องเตือนใจสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะ น้องเตือนใจวรรณาวันนี้จะเฮ็ดหยังเตือน
ไส้ขี้ฮวก
ใส่ขี้ฮวกค่ะนี่ค่ะฮวกกบเบิ้งพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง มากินหมกฮวกกบนำกันได้ค่ะเด้อนี่ วิธีการใส่ขี้ เอานี่ค่ะพี่น้อง ใส่ขี้ฮวก ใส่ขี้ฮวกเด้อค่ะ
พวกภาษาไทยว่าอะไรคะ
พูนะพูนะพูนะ ป๊าด พี่น้องเบิ้งเบิ้งฮวกกบด้วยเนี่ยฮวกกบป๊าดเอามันที่เป็นกบเป็นเขียดแล้วเนี่ย ป๊าดตัวใหญ่ค่ะพี่น้อง หมกใส่บักอีตูเนาะ น่าอร่อยมากเลย เดี๋ยวถ้าหมกแล้วแล้วคุ้มพันที่ไทยไม่เบิ้งเด้อค่ะเด้อ หมกลูกออดนี่แหละ หัวกบด้วยตัวใหญ่ๆป๊าดหยำ โยบโยบยำยาบอยู่พี่น้องเบิ้ง ป๊าด ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะเตือนใจค่ะสวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ